สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเลยเข้าสู่ช่องมินจังนะคะ อี พี นี้หนึ่งร้อยห้าสิบสองกันแล้วนะคะก็ชื่อตอนว่าสำเร็จนั่นเองเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ เจ้าเฟิงมองไปยังของที่ได้มาจากอีกฝ่ายเบื้องหน้าเขายาสีโลหิตแผนที่หนังสัตว์และดาบสีโลหิตแต่เขาไม่ได้ปล่อยให้ศพโลหิตลายเงินจากไปในทันทีและศพโลหิตก็รู้ความหมายของเด็กหนุ่มเป็นอย่างดี นี่คือยาแก่นโลหิตที่ถูกสร้างขึ้นจากผู้ฝึกตนขั้นเจ็ดแห่งขอบเขตแห่งการรวบรวมนับร้อยผู้ฝึกตนในขอบเขตก่อกำเนิดปานสี่คนและสมุนไพรหายากนับสิบมันส่งผลต่อผู้ฝึกตนใต้นภาที่สามแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปานในระดับหนึ่ง ในเวลาเดียวกันมันก็สามารถสลายพิษในร่างของสหายของเจ้าได้ศพโลหิตลายเงินเอ่ยอธิบาย เจ้าเฟิงมองไปพบกับยาที่สมบูรณ์แบบสี่เม็ดมันยากที่จะคิดว่าสิ่งเล็กๆเหล่านี้ได้ถูกสร้างขึ้นโดยชีวิตนับร้อยเพียงแค่คิดก็ทำให้หัวใจของเขานั้นเย็นยะเยือกทำไมเจ้าไม่กินยาพวกนี้เพื่อฟื้นฟูพลังล่ะเจ้าเฟิงเอ่ยถามอย่างเคลือบแคลงศพโลหิตแย้มยิ้มขมขื่นยาแก่นแท้โลหิตเหล่านี้ส่งผลต่อผู้ที่อยู่ในระดับต่ำกว่านภาที่สามแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปานเท่านั้น นายเหนือผู้นี้ข้าต้องการวัตถุดิบอีกเล็กน้อยเพื่อที่จะสร้างยาหยกโลหิตซึ่งดีกว่าโดยสิ้นเชิงแต่บัดนี้ทั้งหมดเป็นของเจ้าแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าเฟิงก็ดมกลิ่นของยาแก่นแท้โลหิตและพลันมีสีหน้าเหยียดหยามในทันที เคล็ดในการหลอมยาแก่นแท้โลหิตนี้มันห่วยแตกสุดๆถึงแม้ยานี่จะสามารถเพิ่มพลังฝึกตนของคนผู้หนึ่งได้ในระยะเวลาสั้นๆมันอาจสร้างอาการบาดเจ็บแฝงให้กับร่างกายได้ เด็กหนุ่มนั้นเชี่ยวชาญในการหลอมยาเพียงแค่ดมและจับยาก็สามารถทำให้เขาคาดเดาสรรพคุณของมันได้ศพโลหิตลายเงินนิ่งอึ้งมันไม่คิดว่าไอเด็กเหลือขอตัวปัญหาเบื้องหน้ามันจะรู้วิธีหลอมยาและเยาะเย้ยการหลอมยาของเขาในเวลาเดียวกัน ไอเด็กเวรโง่เขลาข้าไม่มีของใดๆในการสร้างยานี้ขึ้นมันดีที่สุดแล้ว ศพโลหิตลายเงินเกือบจะบ้าคลั่งไป เมื่อใดกันที่มันเคยถูกเยาะเย้ยโดยเด็กเหลือขอเช่นนี้โดยเฉพาะเมื่อมันมีจุดแข็งในการสร้างยาคนผู้หนึ่งสามารถสร้างยาได้โดยไม่มีเตาหลอม เจ้าเฟิงมองไปยังศพโลหิตลายเงินด้วยความประหลาดใจที่ระบายเอาไว้บนหน้า แผนที่หนังสัตว์นี้ไม่สมบูรณ์แต่มันเกี่ยวข้องกับสมบัติลึกลับข้าได้ค้นคว้ามันมากกว่าสิบปีแต่ทว่าไร้ซึ่งผลลัพธ์ใดๆดังนั้นมันจึงไม่สำคัญอันใดหากจะมอบให้เจ้าไป คนศพโลหิตลายเงินเอ่ยต่อ เด็กหนุ่มมองไปยังแผนที่ที่ไม่สมบูรณ์และถูกขีดเขียนเอาไว้ราวกับเขาวงกตมันยากที่จะค้นหาเส้นทางที่แท้จริง ดวงตาซ้ายของเขาส่องประกายวาบก่อนที่รายละเอียดทั้งหมดบนแผ่นหนังจะถูกคัดลอกลงในสมองของเขา ของทุกอย่างสุดท้ายก็คือดาบแตกหักสีโลหิตเพียงแค่จับมันเบาๆก็ทำให้หัวใจของเจ้าเฟิงเย็นเยือกและรับรู้ได้ถึงจิตสังหารอันรุนแรงและจิตสังหารนั้นก็เกือบทำให้เขาสลบไป ในช่วงเวลาสุดท้ายดวงตาข้างซ้ายของเขาได้ส่งกลิ่นอายลึกล้ำเก่าแก่ออกมาและกดจิตสังหารนั้นลงไปเป็นกลิ่นอายที่น่าสะพรึงพรึงอะไรเช่นนี้ เด็กหนุ่มไม่อาจจะประมาณได้ว่ามันเป็นอาวุธชั้นใด ศพโลหิตลายเงินรู้สึกผิดหวังเต็มๆ มันไม่คิดว่าเจ้าเฟิง เด็กหนุ่มในนภาที่หนึ่งแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณจะสามารถต้านทานกลิ่นอายจากอาวุธชั้นจิตวิญญาณได้ มันเป็นอาวุธชั้นจิตวิญญาณที่แตกหัก เมื่อไหร่ที่มันสมบูรณ์มันจะเข้าใกล้ระดับสูง แต่ทว่าในตอนนี้มันเป็นเพียงระดับต่ำเท่านั้น และสามารถถูกใช้ได้เพียงผู้ที่อยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงหรือสูงกว่าเท่านั้น ศพโลหิตลายเงินมองไปยังดาบสีเลือดด้วยความไม่เต็มใจ อาวุธชั้นจิตวิญญาณใกล้เคียงระดับสูงงั้นเหรอ เจ้าเฟิงตะลึงเมื่อเขารู้ว่าอาวุธนั้นอยู่ในชั้นใด เท่าที่เขารู้นั้น สำนักจันทร์สลายมีอาวุธชั้นจิตวิญญาณอยู่ แต่ทว่าอาจจะเป็นเพียงอาวุธระดับต่ำและถูกให้ความสำคัญอย่างมากโดยสำนัก ในโลกนี้สิ่งของได้ถูกแบ่งออกเป็นหลายชั้นก็คือมนุษย์ จิตวิญญาณ ดินและฟ้า อาวุธชั้นจิตวิญญาณนั้นนับเป็นอาวุธชั้นสูงที่สุดที่คนผู้หนึ่งจะสามารถพบได้ในทวีปนี้และมีพลังที่มหาศาล ดาบจิงเย่ของซูหลินนั้นเป็นเพียงดาบชั้นมนุษย์ระดับต่ำ แต่ทว่ามันได้เพิ่มพลังต่อสู้ของเขาขึ้นอย่างมากมาย ธนูบันไดสุวรรณของเจ้าเฟิงนั้นเป็นเพียงอาวุธชั้นครึ่งมนุษย์ อาวุธชั้นมนุษย์นั้นล้ำค่านัก และระดับกลางหรือสูงกว่าก็ไม่อาจหาได้ในร้านค้า โชคร้ายนักมันเป็นอาวุธชั้นจิตวิญญาณ เจ้าเฟิงรู้สึกเสียใจเล็กๆ และไม่ได้มีความโลภหรือยินดีในหัวใจ อาวุธชั้นจิตวิญญาณมีระดับสูงเกินไปสำหรับเขา และเรียกได้ว่าไร้ประโยชน์โดยแท้ แม้ว่าเขาจะสามารถใช้มันได้ ดาบก็อาจจะดูดพลังของเขาออกไปจนหมด นอกจากนั้นดาบนี้ยังไม่ธรรมดา มันสามารถกลืนกินสติของผู้ใช้ได้ หากเด็กหนุ่มมีทางเลือก เขาย่อมเลือกอาวุธชั้นต่ำของมนุษย์ระดับต่ำ หรือกระทั่งระดับกลางแทนซะมากกว่า หลังจากที่ยึดมาทั้งหมดถูกเก็บแล้ว เจ้าเฟิงพันติดตามศพโลหิตลายเงินไป เมื่ออีกฝ่ายเดินผ่านหลินฟานและคนอื่นๆ ประกายแสงแหลมคมก็ได้พุ่งวาบออกจากดวงตาซ้ายของเด็กหนุ่ม ศพโลหิตลายเงินคิดว่าพลังของสายโลหิตบรรพกาลนั้นช่างน่าสะพรึงโดยแท้ ไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวที่เล็กน้อยเพียงใดก็ย่อมถูกจับได้ มันมีอาการบาดเจ็บเก่ารวมทั้งอาการบาดเจ็บใหม่ ซึ่งทำให้มันอ่อนแอไปอย่างมาก มันกลัวว่ามันอาจจะถูกฆ่าโดยเด็กหนุ่มผมคราม ดังนั้นจึงกระทำไม่กระทำการใดผลีผลาม เจ้าเฟิงติดตามมันออกไปจนกระทั่งถึงทางออกของถ้ำ เจ้าหนู ค่ายกลถูกสลายโดยเจ้าใช่หรือไม่ ศพโลหิตลายเงินพันเอ่ยถามขึ้นหลังจากที่มันเห็นค่ายกลที่พังทลายด้านนอก ถูกแล้ว มีอันใดจะพูดงั้นเหรอ เผชิญหน้ากับอีกฝ่าย เด็กหนุ่มยังคงรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่กดมายังร่างของเขา และเขาไม่กล้าที่จะเปิดช่องว่างใดๆ ศัตรูนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่มีชีวิตอยู่มานับร้อยปี และเป็นผู้คุ้มครองในลัทธิมารจันทราชาติ ซึ่งสามารถฆ่าเขาได้ด้วยเพียงการโบกมือหากมันอยู่ในจุดสูงสุด ไอเด็กเวร พรสวรรค์ของเจ้ามากมายเกินกว่าที่จะอยู่ในสำนักของเจ้า หากเจ้าสนใจเจ้าสามารถเข้ามาร่วมลัทธิมารจันทราชาติได้ ข้าเชื่อว่าลัทธิย่อมได้ครอบครองทวีปนี้อีกครั้งแน่ ไม่ละขอบคุณ ลาก่อน เจ้าเฟิงเอ่ยแทรกขึ้นกลางประโยค แต่ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่ได้ประหลาดใจเลยแม้แต่น้อย มันได้หันร่างสีแดงของมันออกไปและพุ่งออกไปนอกถ้ำ หลอมรวมเข้ากับความมืดมิดยามค่ำคืน ไอเด็กเหลือขอสกุลเจ้า นายเหนือผู้นี้ข้าจะจดจำเอาไว้ ก่อนที่มันจะจากไปเสียงหัวเราะชั่วร้ายได้ดังก้องขึ้น สีหน้าของเจ้าเฟิงเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย แต่เมื่อคิดว่าอีกฝ่ายย่อมต้องหาที่ซ่อนก่อน มันก็คงไม่ปรากฏตัวสักพัก นอกจากนั้นที่นี่ยังเป็นอาณาเขตของสำนักจันทร์สลาย และหากศพโลหิตถูกค้นพบ มันย่อมถูกฆ่าด้วยการร่วมมือกันของสิบสามสำนัก เจ้าเฟิงกลับเข้าไปในถ้ำก่อนไปยังหลินฟ่านและอีกสองคน ทั้งสามต่างผ่านการต่อสู้ที่หนักหน่วงและมีความเหนื่อยล้า ผลจากพิษศพได้ทำให้พวกเขาสลบไป เจ้าเฟิงยกร่างของทั้งสามขึ้นและนำพวกเขาไปพิงกำแพง ศิษย์น้องเจ้าศพโลหิตนั่นไปที่ใดแล้ว หลินฟ่านได้เป็นผู้แรกที่ตื่นขึ้นก่อน และในตอนนี้เจ้าเฟิงได้สวมที่ปิดตาของเขากลับเข้าไปและยังคงเป็นเด็กหนุ่มผมคามตาเดียวคนเดิม อาการบาดเจ็บเก่าของศพโลหิตลายเงินได้กำเริบขึ้นกลางการต่อสู้ ทำให้มันหนีไป เด็กหนุ่มเอ่ยอย่างง่ายดาย หลินฟ่านมองไปยังอีกฝ่ายด้วยสายตาลึกล้ำ แต่ทว่าเขาไม่ได้เอ่ยสิ่งใด เขาจำได้ว่าเด็กหนุ่มผมคามนั้นได้ถอดผ้าปิดตาของเขาออกและเผชิญหน้ากับศพโลหิตลายเงินนั่น ก่อนที่เขาจะสลบไป แม้ว่าในขณะที่เขาสลบเขายังคงรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนด้านนอก นอกจากนั้นมันยังมีร่องรอยของการต่อสู้ที่อยู่ใกล้ๆ หลินฟ่านรู้ว่าการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เขาสลบนั้นย่อมไม่ธรรมดาเช่นที่อีกฝ่ายเอ่ย ไม่ช้าเสี่ยวซุนและซูเหลินต่างก็ตื่นขึ้น ยิ่งแรงใจของคนผู้หนึ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งตื่นขึ้นเร็วเท่านั้น หลินฟ่านมีแรงใจที่มากมายที่สุด หลังจากที่ชายหนุ่มตื่นขึ้น พิษศพก็ยังคงแพร่กระจายไปทั่วร่างของพวกเขา ทั้งสามพยายามที่จะกินพิษ จะกินยาแก้พิษจากสำนัก แต่ทว่ามันกลับไร้ซึ่งผลใดๆ มันอาจสายเกินไปที่จะขอความช่วยเหลือจากสำนักในตอนนี้ เราต้องการเวลาอย่างน้อยสองสามวันในการกลับไปยังเทือกเขานภาจันทร์ และเรายังติดพิษทำให้ร่างกายของเรายากที่จะขยับ ทั้งสามนั้นอยู่ในความสิ้นหวังและหวาดกลัว ศิษย์น้องเจ้า หากเราไม่อาจหาทางในการช่วยเหลือพวกเราได้ในสามวัน ฆ่าพวกเราซะ หลินฟ่านกัดฟันกอด เมื่อพิษศพซึมลึกลงไปถึงกระดูกของพวกเขา พวกเขาก็จะกลายเป็นผีดิบที่เสียสติสัมปชัญญะทั้งหมดไป และจะโจมตีทุกสิ่งที่พวกเขาเห็น ศิษย์น้องเจ้า เหตุใดเจ้าจึงไม่ติดพิษกัน สู้เหลินเอ่ยถามอย่างสงสัย บางทีอาจเป็นเพราะร่างกายของข้ามันแตกต่างออกไป เจ้าเฟิงนำยาแก่นโลหิตออกมาสามเม็ดก่อนจะยื่นให้ทั้งสาม สิ่งนี้คืออะไรกัน หลินฟ่านเซียวซุนและสู้เหลินรับยานั้นไปด้วยความลังเล มันถูกทำหล่นโดยผู้คุ้มครองตำหนักรองศพโลหิต เมื่อยามที่มันหลบหนีข้าได้วิเคราะห์ตัวยาแล้ว และมันสามารถขจัดพิษในร่างของพวกท่านได้ พร้อมกับเพิ่มพลังฝึกตน เจ้าเฟิงเอ่ยอธิบาย เมื่อได้ยินเช่นนั้นสู้เหลินและเซียวซุนต่างลังเล พวกเขากล้าที่จะกินยาจากศพโลหิตนั่นงั้นเหรอ ข้าเชื่อในตัวของศิษย์น้องเจ้า หากจะอย่างไรเราก็ต้องตาย เหตุใดจึงไม่ลองซะเล่า หลินฟ่านคืนยาแก่นโลหิตเข้าไปอย่างแน่วแน่ ไม่ช้าคลื่นพลังงานก็ได้ปรากฏขึ้นจากร่างของชายหนุ่ม ยานี้ได้ผลจริงๆ ไม่เพียงแค่ขจัดพิษ มันยังเพิ่มพลังฝึกตนของข้าด้วย หลินฟ่านเอ่ยอย่างยินดียิ่งนัก สู้เหลินและเซียวซุนต่างนิ่งอึ้ง พวกเขาพลันกินยาแก่นโลหิตเข้าไปและพบว่ามันสามารถขจัดพิษได้จริง ยาแก่นโลหิตนี้อาจเป็นยาระดับจิตวิญญาณโดยแท้เหนือกว่ายาชำระไขกระดูกนัก เจ้าเฟิงกินยาเม็ดสุดท้ายเข้าไปเงียบๆ เขารู้เกี่ยวกับยาแก่นโลหิตดี แม้ว่ามันอาจจะเพิ่มพลังฝึกตนของคนผู้หนึ่งได้ในระยะเวลาสั้นๆ พื้นฐานก็จะไม่มั่นคง ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องดีที่จะกินมากเกินไป นอกจากนั้นศพโลหิตลายเงินนั้นยังไม่ได้ใช้เตาหลอมในการสร้างยาเหล่านี้ขึ้น ดังนั้นมาตรฐานของพวกมันจึงไม่สูงนัก ดังนั้นเจ้าเฟิงจึงส่งยาอีกสามเม็ดให้อีกสามคนเพื่อขจัดพิษอย่างใจกว้าง ซูเหลินและคนอื่นๆต่างรู้สึกซาบซึ้งต่อเด็กหนุ่มผมคล้ำนัก ความขุ่นแค้นก่อนหน้าของพวกเขาก่อนหน้าได้หมดสิ้นลงไป หากอีกฝ่ายไม่อยู่ที่นี่ในภารกิจนี้พวกเขาย่อมตายตกไปหลายครั้งหลายคราแล้ว ครึ่งวันต่อมาทุกคนได้ขจัดพิษออกจากร่างพร้อมกับที่พลังของยาที่แข็งแกร่งได้พัฒนาร่างกายของพวกเขา เจ้าเฟิงประมาณว่าเขาต้องการเวลาอีกเพียงไม่กี่วันที่จะทะลวงเข้าสู่นภาที่สองแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ ภารกิจนี้อาจจะนับได้ว่าเป็นสี่ดาว นอกจากนั้นเรายังได้ค้นพบคลังสมบัติของลัทธิมารจันทราชาติด้วย เสี่ยวซุนนั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมาก มันราวกับว่าเขาได้เห็นถึงสำนักที่ให้รางวัลเขาอย่างมาก ทุกคนหัวเราะและไม่ได้รู้สึกสงสารใดๆต่อการตายของหวงอิน หากเราสามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จโดยสมบูรณ์ได้ ข้าคิดว่าเราควรจับซิ่งเฉิน หลินฟานแนะนำ เรื่องนั้นง่ายนัก เจ้าเฟิงนั้นมั่นใจอย่างยิ่งเพราะเขารู้ว่าหัวหน้าตระกูลซิ่นนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสและไม่อาจจะหลบหนีไปได้ไกล หลังจากเอ่ยจบเด็กหนุ่มก็พลันออกจากถ้ำไป ครึ่งชั่วโมงต่อมา เจ้าเฟิงนำตัวของซิ่งเฉินที่อยู่ในลมหายใจเฮือกสุดท้ายกลับมายังถ้ำ ภาพนั้นทำให้ปากของทุกคนอ้าค้าง นี่นับว่าเร็วเกินไปแล้ว มันยากที่จะจินตนาการว่าทักษะสะกดรอยของเจ้าเฟิงนั้นเป็นเช่นไร ความจริงนั้นเด็กหนุ่มผมคล้ำได้จดจำสภาพพื้นที่ทั้งหมดของตระกูลซิ่งเอาไว้ ก่อนที่เขาจะเข้ามายังพื้นที่นี้ และด้วยดวงตาซ้ายของเขา เขาจึงมองเห็นรอยเท้าที่เร่งรีบของซิ่งเฉิน จบนะคะกับ อี พี นี้นะทุกคน ก็ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะ